ถูกไหม แปดสามห้าลบหกหนึ่งสองเหลือสองสองสองสามบวกค่ารถเมื่อวานเท่าไหร่
น้ำเต้าหู้มันมีสิทธิ์เสียไหมอยู่ในตู้เย็น
ค่ารถเมื่อวานเท่าไหร่ ค่ารถเมื่อวานเท่าไหร่
อ๋อ
ห้าร้อยเท่าไหร่นะพี่เชลเจ็บลืมแล้วอ่ะ
ห้าร้อย
แปดสิบ
ห้าร้อยแปดสิบกว่าบาทเลยแต่พี่เดี๋ยวพี่
ห้าร้อยแปดแปดสิบสอง
เออ
ดูปลามันจูจีกันสิมันรู้ว่าเราจะถ่ายรูปมัน
บวก ห้าร้อยแปดสิบสอง
ดูมันทำสิ
โหแปดร้อยห้าบาท
จุ๊บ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 
เดี๋ยวต้องจ่ายให้พี่อีก
พัน
บวกห้าร้อยแปดสิบสอง
เจ็ดร้อยเลย
แปดร้อยห้าบาทอ่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะคาริเบเกอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
น้ำท่วม
สวัสดีค่ะ เออ
ไปไหนแล้วอ่ะ ปลาหายอ๋อไปจูจีกันตรงโน้นเหรอ
เจ๊ต้องให้ให้
ดูมันทำดูมันทำ
มีทอนไหมเนี่ย พอไหมเจ๊สองร้อยอ่ะ
ถ้าสองร้อยอะมีถ้าแบงค์
เพราะว่าเจ๊ต้องให้พี่อีกแปดร้อยห้าบาทรวมค่ารถเมื่อวานด้วยไง
เออ
โอ๊ยทำไมคนไม่เพิ่มอีกอ่ะ
น้
เดี๋ยวก่อนอย่าอย่าหยุดยาวอย่าเพิ่งคิดได้เผื่อมีคนเพิ่มเป็นสิบเป็นอะไรพวกเนี้ย
เอาจริงเหรองั้นก็ยังไม่ต้องจ่ายเนาะสิ้นปีเนาะ
เออ เฮ้ย
เอาเหรอ
เตะเลย
งั้นเดี๋ยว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 ใครเพิ่มอ่ะ
ไม่รู้เลยมีใครเพิ่มเลยอ่ะ
ำเจ็ด
ใคร
เจ็ดสังเกตไหมเมื่อหนาวเวอร์วันจะหนาวเรื่อง เนี่ยก็พูดกัน คนเดี๋ยวนี้
ไม่พอหรอกนะ
อันนี้
อืม
ไปไหนอีกแล้วปลาทองหาย
ไม่รู้อ่ะ
ปีปีเล่เล่เจ๊พูดนะ
จุ๊บ
อันนี้ห้าร้อยหกสิบ
แต่เพียงที่ปีไม่ใหญ่กี่วันอยู่แล้ว
รู้
อยู่แป๊บเดียวเอง นะ
จุ๊บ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 ปลาไล่กันอีกแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> เห็นมันจูจีกันมาตั้งหลายรอบแล้วไม่เห็นมันท้องสักที แต่ว่าปลามันจะไม่ใช่ตัวผู้ตัวเมียเป็นตัวผู้ทั้งคู่หรือเปล่าวะ
ปาเกเหรอ
เออปลาเกย์หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวเมียทั้งตัวปลาเลสเบี้ยนอะไรประมาณเนี้ย
ปาแล้วเจ๊ต้องแล้วพี่เจี๊ยบแล้วจิ๊บมันโอเคปะมันไม่โอนใช่ปะ
ไอ้ยะ ก็เดี๋ยวดูว่าจิ๊บจ่ายเท่าไหร่ที่เหลือเดี๋ยวก็หารหารกันออกก็ได้
อือฮึ
อืมนี่มันเป็นปลาไปเรื่อยอะ
ดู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 พี่เชลดูมันทำกันสิดูสิ
กินข้าว
เดี๋ยวสิถ่ายคลิปปลาก่อนปลาจูบจูจีกันอยู่
ปลา ไปโฮบบายกันได้แล้ว
โคบไป โจยขนองอะ
อ่ะ อันนั้นไม่เพาะเลยอะ
<laughs>
อะไรเนี่ยเจี๊ยบ
อ่ะพอก่อนเดี๋ยวเราค่อย